ก็มีครูนะ ขออนุญาตถ่ายเด้อ แต่เดี๋ยวแกเดินตัวมันเนี่ย พร้อมๆ นี่จิบุตรียโยธาเรียบราการท่าประการท่าเที่ยวสองอาการ สองอาการนี้ท่านได้บริการได้เทียบแทนทดแทนบุญคุณและขาน ชาตินี้ละครับเราก็ตอบแทนบุญคุณแล้ว สิ้นสุดแล้วในการชาติหน้าคงจะไม่ได้มาเกิดแล้ว สิ้นสุดวาระทุกขอย่างถามว่า มาละคานยั่วขวกชาติ ยุ่งเหยิงเยิงยุ่ง เดินตามน้ำ เดินตามงานและสิ่งเป็นธาตุ คืออยากหลีกหนี หลีกลี้ลี้ลับเรื่องต่างๆ ยังต้องมาเจอครูเหล็ก ครูหมอ ครูหงองโนรา ครูศิษย์ตายาง ครูชาติทั้งหลายเป็นเหตุยังไง นี่ก็เลยยังก็มาศึกษาในความรู้ เพื่อให้ผู้อื่นได้ทับรับต่อไป ต้องขอขมาเจ้าที่เจ้าทางโลกเจ้าพระพาย พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง อันแรกขอขมาเจ้าบ้านก่อน นางลูก นางลูก ครู เป็นแก่แล้วล่ะ
ขี้คุณ
สุริยะ
ก็ขี้ลงขี้ตรงนั้นคุณ มาว่าจะแย้งมันออกเอง
พยาธิภาพประการ บรรยายเหล็กแท้
เออ ออกเอง
เหล็กแท้เหล็ก เขาบอกว่าให้บรรยายการเหล็กแท้ ไล่แลแลเหล็กหลาย เหล็กแท้ได้เหล็กใต้น้ำเป็นใต้หิน เหล็กที่ทำนักขาเป็นลากิน เหล็กสุดสินที่นาเป็นเหล็กใด เหล็กแข็งเหล็กจำเริญแลกเหล็กร้าย เหล็กสุดท้ายก็เป็นแค่สากในนี้ เป็นสนิมสร้อยค่าลาลับดับเป็นดี สิ้นสุดท้ายใช้การงานที่ดีเพื่อการใหญ่ ตุ๊กแกละบอกว่าปล่อยวางการทางให้หมด ทางยะลดงดวางให้ละหารได้ ตุ๊กแกสีดำนะครับ เห็นนี่ ตุ๊กแกสีดำมองหาดูยากเป็นเหตุใด สิ้นสุดใจมองง่าย เป็นหมอครู จริงอย่างไรเห็นครูหมอเลยก็มี ครูเล็กนะเป็นสมัยเก่าก่อน สวมไอ้นี่ไหมอะ ที่เขาใส่หัวเหมือนกับนักรบสมัยก่อนนะ โยมผ้าราชทาน เป็นบาดใจ เป็นบาดใจ เป็นบันดาลดู เป็นดูรู้ได้ รู้เหตุได้เฉพาะตน ขอขมารักษาที่ยาการดานะคะต่างๆ จะบูเดว่าพระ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 ผิด เกิดมาแล้วก็ผิดแล้ว ทำมาแล้วก็ผิดแล้ว จะกลับลาแล้วก็ผิดแล้ว เสียหายละ